สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ ตัวสูงสวยๆนะคะ มาในราคาตัดก่อนเก็บงานนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus ปี 2012 เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาตัดก่อนเก็บงานนะคะ ราคาเพียง 130,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน รถบางๆเดิมๆนะคะ เรียกกันสั้นๆว่าเดิมบางเลยค่ะคันนี้ บอดี้สวยน็อตไม่ขยับสีสวยมีริ้วรอยตามรูปนะคะ ก็ต้องมีตำหนิกันบ้างนะคะ รถมือสองก็ค่อนข้างมีอายุแล้วค่ะ ขายตามนี้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสะอาดแม็กสวยนะคะ ยางดอกยังพอได้อยู่ค่ะ ยังใช้งานกันได้อยู่นะคะ เลขไมล์ 200,000 กว่าโลค่ะ คันนี้นะคะมาในราคาตัดเงินสดนะคะ 130,000 บาทเท่านั้น ซื้อไปทำกำไรกันต่อได้งามๆเลยค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ เก็บงานก็มีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ มีแค่สีนะคะที่ต้องไปเก็บงานนะคะ มี 1 จุด ฝาหน้าซีดๆอ่อนๆหน่อยนะคะ เก็บ 1 ชิ้นก็ได้ หรือว่าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้สวยเงางามสีเสมอกันทั้งคัน ก็สามารถไปอาบน้ำใหม่ได้ทั้งคันเลยทีเดียว สนใจอยากได้ไปใช้งานหรือไปทำกำไรกันนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดดูรถได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์และ ID LINE ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถอยู่ใกล้กับโรงเรียนชุมชนวัดส้มเกี้ยงบางกรวยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายรายละเอียดต่างๆ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ